สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับ มื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวมาอยู่ที่บ้าน
จันเพ็ญ
บ้านจันเพ็ญครับ
อำเภอเต่างอย
บ้านจันเพ็ญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ
จ้า
มานี่เบิ่งรถช่างพง ช่างพง
ช่างพงกระจก
กระจกอลูมิเนียม ลาวรับติดตั้งทั่วประเทศบ่ครับนี่
กะส่วนมากกะทั่วประเทศอยู่
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศอยู่ แล้วไปทั่ว ไปทั่วหมดอยู่
โอ้ มีผู้ใดจ้างก็ไป
จ้า
ราคาเพิ่นเอาแพงขนาดติเนาะ
พอฟังค่ะ
พอฟังครับ โอ้
เพราะเพิ่นอยู่ได้เลยจ้ะ
ครับ เพิ่นซื้อมาได้ อันนี้ได้จักปีแล้วครับรถนี่ ซื้อมาได้จักปีแล้วรถนี่
อันรถนี้ซื้อมาเข้าเฮือนเมื่อวันพฤหัส
บ่มี
มาจากอันร้อยเอ็ดบ่ได้นี่
เขาบ่แถมสายพานมาให้จักเส้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ เอาเพิ่นเนี่ยถอดออกซ่อม
โอ้
เอามาหมด มันมีอันนั้นหมด แต่เพิ่นถอดออก
เพิ่นถอดออกมาซ่อม
เอง เพิ่นเช็ค
โอ้ ลาวก็เก่งปานนั้นตั๊ว นี่ครับ รถก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่สิดีอยู่ ก็บ่แย่ปานใด
รถ 12 ปี
12 ปีนะครับ
รถนี่ เจ้าของเก่า
ครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็เสียงนุ่มหูดีครับ ช่างพงนะครับ เพิ่นให้ชายน้อยนะครับ เอาไปเช็คให้นะครับ เอาไปซ่อมให้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเองก็บ่มีเวลานะครับ มื้อนี้ทีมงานชายน้อยก็เลยมาเอารถเพิ่นนะครับ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮือนพุ้นละ มันสิได้ซ่อมอิหยังแหน่นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จั่งค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เบิ่งคักนะครับ เอาปากลงเนี่ย เอานี่ปากลงจะหน่อย เสียงกะนุ่มหูอยู่ได้ล่ะ ลาวซื้อมาได้ล่ะครับ 200,000 พุ้น
เกือบหมด ก็สั่งค่านั้นพร้อมเด้
ฮะ
ค่าเดินทาง ค่า
โอ้ ค่า
มาแต่ร้อยเอ็ด
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ ราคา 200,000 ครับ คันนี้ บ่ได้เทรลเลอร์มานำบ่ อันตัวลากมันบ่ได้ บ่มีมาเลยเนาะ มาแต่รถครับ พี่ดึงดับ พี่ดึงดับ เออ เออ นั่นแหละ รถรุ่นนี้ แบบนั่นละ อันระบบสตาร์ทตัวนั้นนะ นั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ใส่กุญแจแล้ว เพิ่นใส่ระบบอันนี้กดเอาเลยนะ กดปุ่มเลย
บ่มีกุญแจก็ตัวนั้นได้ติ
ครับ
ก็บ่จัก
เบิ่ง สภาพนะครับ
เป็นอะไรเครื่อง
สภาพโดยรวมเครื่องนี่ก็ผ่านอยู่ครับ เครื่อง
ข้างนี้ไหม
เสียงเครื่องนี่ผ่านครับ โอ้ย ตัวนี้เราคือเอาลวดมัดไว้ สร้างได้เนาะเฮ็ดนี่ บ่ยากครับ บ่ยาก
มันก็มานำของเก่าเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเพราะว่าเจ้าต้องเช็คเบิ่งเด้อ
โอ้ย ต้องเช็คหมดคันเลยครับ
ก่อนจะลงเกี่ยว
ตะแกรงก็เป็นตะแกรงกลม เอาฮูหน่อยโพดว่าตะแกรงนี่นะ สี่หุนหนึ่งไหม บ่ใส่จักหกเนาะ
เดี๋ยวอยากดากแต่งอีกบ่นี่
ครับ สภาพโดยรวมนะครับ แล้วก็ต้องเอาดากแต่งอยู่แล้ว ผู้ใดเฮ็ดก็ต้องอยากได้ดากแต่ง สภาพโดยรวม กล้อง ท่ออันนี้ขาดเด้อ ท่ออันนี้ส่งเข้านี่ สกรูสองนี่ สอดนี่
เปลี่ยนใหม่
สอดก็เปลี่ยนแล้วเนาะ นะครับ เริ่มเบิ่งไปเบิ่งไปก็เริ่มเห็นไปแล้วครับพี่น้องครับ
ฮัลโหล ช่างเพิ่นมาฮอดแล้วเด้อ
ช่วงล่างก็ต้องเช็คคือเก่าครับ เบิ่งข้างบนนะครับ ข้างบนก็ฝาสอด แต่ว่ามีอันนี้แผ่นกันสึกอยู่ บ่มีปัญหา สอดแต่ข้างนอก
เครื่องยังคักเลย
เครื่องก็ถือว่าผ่านอยู่ สภาพโดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับว่า มันสิได้ซ่อมหยังแหน่นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเบิ่งให้ละเอียดนะครับ พี่น้องครับ รถ 60 นะครับ เลี้ยวยากบ่ คอนโทรลแข็งบ่
แข็งทั้งสองเลย
โอ้ อันนี้ยังบ่ทันได้เอาออกนะ เพิ่งเอามาใหม่ๆ เด้นะ รถนี่ แข็ง
ซ้ายขวาแข็งหมด
มันเลี้ยวยากบ่บัดนี้ เขาตึงโพดบ่
ตึง ตึงโพด
มันต้องเปิดเบิ่งว่ามันอันนี้ มันแข็งนำอีหยัง มันตึงเกินไป
เตะวึบไปเทื่อเดียวเลยแบบนี้
พี่น้องครับ รถ 200,000 นะครับ เกี่ยวนี่น่าสิได้เฮ็ดให้ใหม่นะครับ เกี่ยวนี่น่าสิต้องเฮ็ดใหม่แน่นอนล่ะ พังล่ะ เพิ่นอยากเกี่ยวไปก่อนจังซี่บ่
มีหยังมีฮอดอันนั้น
เกี่ยวนี่เอาอันนี้มา เอาน็อตมาเสริมไว้ ปากสอดแล้วบ่ ปากข้อสอดบ่
คอรีด ปากธรรมดา
ปากธรรมดา ก็บ่ปูเลดโลด
เอาก็ซื้อ
ข้อกะ
ปีหน้ายังสิแต่ง
ข้อกะมีสอดอยู่ แต่ว่าเขาก็เสริมมาแหละ
ยังสิแต่ง
เขากะปะมาแล้ว
ยังแต่งเป็นอุ้มเพิ่นเว้า
เอาอุ้มมาใส่ติ
เพิ่นว่ายังสิแต่งอยู่ เอาไปเกี่ยว
เอาปีนี้ซะก่อนเนาะ นะครับ ช่างพงมาแล้วครับ ช่างพงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่างพงครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
ผมเป็นพงษ์บึงกาฬนะ
ฮะ คนละคนเนาะ แต่พงคือกัน
พงคือกัน
ครับ
ผมจะไปเล่นนำอยู่พงบึงกาฬก็ได้
โอ้ นี่เนี่ยไปมื้อนี้ละ ไปบ้านผมนี่
บ่ เออ ครับ ไป ผมสิไปส่งอยู่
อัน เฮ็ดงานอิหยังครับนี่
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ครับผม
รับติดตั้งทั่ว
สร้างบ้าน
เฉพาะอันในสกลเฮา ทางอื่นบ่ไปเลย
ไปใต้ไปเหนือไปหมด
ไปหมดซุหม่อง
ครับผม
เอา บัดหามีพี่น้องอยากอันนี้ ติดต่อมา ผู้ใดที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี่ เพิ่นอยากติดต่อให้ไปเฮ็ดให้เพิ่นนี่ มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีครับ
บอกแหน่ เบอร์หยัง
080
080
669
669
7323
7323 ผู้ใดอยากติดกระจกอลูมิเนียมเนาะ โทรมาได้ครับ ช่างพงครับ ตามเบอร์โทรนี่ล่ะ ผมก็จำบ่ได้แล้วล่ะ ฟังเอา
เอาไปได้เป็นสะพานให้
โอ้ อันนี้ผ้านี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว โอ้ ให้อยู่ แต่ว่ามีฮอยหนูกัดแล้ว
โย่
เออ หนูกัดแจนั้น หนูกัดเฮาก็ต้องเปลี่ยน บ่ยาก โอ้ แข้วอยากเหียนแล้วเด้อนี่นะ
เบิ่งให้แน่
กล้อง
รู้เฉพาะมันสิยากได้บ่มันตาย
สงสัยอันนี้ กล้อง กลับลาวบ่
กลับก็ได้
และอันตัดนิ้วนี่ ตัดแนวใดนี่นะ
จักเลย
เขาตัดมาเนาะ
คือสิเสริมบ่
โอ้ ตัดนิ้วนี่บ่ นิ้วมันตัดสอง สอง สอง สองเนาะ ตัดเบิดสี่นิ้วเนาะ
มัน เฮาเอา โอ้ เฮาเสริมนิ้วเข้าไปบ่ เสริมแนวใด
เปลี่ยนเป็นลาว
เปลี่ยนหมดลาว เปลี่ยนหมดลาว ยกฝาขึ้นบ่ มันก็เบาเนาะ ยกฝาเนาะ แล้วก็บ่ต้องตัดนิ้วบ่ ยกแต่ฝาบ่ต้องตัดนิ้ว ตัดไปมันก็บ่ได้มีผลหยังหลายนะ ดากนี่เอาเป็นดากแต่งบ่ครับ
ยัง
เอา บ่ อันเก่านี่ล่ะนี่ บ่ได้ซื้อดอก บ่ได้ซื้อพอบาทดอก เฮาเฮ็ดเป็นดากที่ว่าอันนี้ ฟางตกกลางร่องนะ เอาแบบนั้นเนาะ
ได้การ ได้การ
เออ ผมก็ตัดเอานี่แหละ
สิไปลงตามล้อมันก็บ่แม่นละมา เขาบ่จ้างเฮาได้
เออครับ นี่
ลงกลางต่อฟางนี่
มันต้องกลางนี่เนาะ
เออ
เพราะว่าซุมื้อนี่เขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ครับ
ท่อนี่ก็ซอด ท่อสกรูส่งเข้า
อ๋อ
ซอดก็บ่มีปัญหาครับ คันอยากดามก็ตาบเอาได้
อยากให้มันเกี่ยวได้นี่นะให้มันอันนั้นไปซะก่อนมันทุนมัน
ปีนี้
เฮากะ
มันเลยเหรอ
อันเน้นประหยัดไปนำเนาะ
ครับ
อันใดที่มันซ่อมเอาได้เฮาก็ซ่อมไปก่อนเนาะ
ครับผม
อันใดที่มันซ่อมบ่ได้มันจำเป็นต้องเปลี่ยนเฮาก็ต้องเปลี่ยนเนาะ ครับ
ให้ใช้ได้นะครับ
เอาให้มันเกี่ยวไปได้ซะก่อนปีนี้นะ
ได้เข้าไปอีก
ก็บ่น่าสิอาการหนักปานใด
ใครกว่ากันนั้นอยู่กันไต้หวันน่ะอยู่
ใคร
โอ้อันนั้นมัน
ถือว่าบ่นักบ่นักดอก
อาการบ่หนักปานใดครับ
งบเด้สิประมาณเท่าไหร่เด้บ่นักนี่ประมาณงบเบิ่งงบนี่
ก็ประเมินราคาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับคันนี้ก็บ่หนักปานใดนะครับซ่อมทั่วไปนะครับก็ตีไว้นะครับบ่น่าเกิน 20,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตีหลายๆไปก่อนบัดนี้เสี่ยพงษ์นะครับเสี่ยพงษ์จะไปเล่นบ้านชายน้อยครับพี่น้องครับพูดครับรถออกไปก่อนแล้วพูดนี่ไปครับพาเสี่ยพงษ์มาฮอด
จัดเพนนะครับ
เฮือนชายน้อยแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นพงการได้
อัน คนชื่อพงษ์เนี่ยเป็นหยังคือจังมักแต่รถ60ฮะเป็นจังได
มัน
มันไปลงโตกันหม้องใด
จังหวะ
นี่บัดเทื่อนี่ก็พาเพิ่นมาเบิ่งรถนี่เพิ่นอยากเห็นรถชายน้อยนะครับพาเพิ่นมาเบิ่งนี่ครับรถผมครับนี่ตัวนี้นี่รถชายน้อยนี่แต่ลมโอ้ยพุ่น
ครับครับครับ โอ
ดัง้
ยตัว
ครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ นี่
มาเนี่ยแต่
เอาไป
ขยาย
ลม
นี่เนี่ย
ปากครับนี่
นี่แหละมีคนเอาเนาะ
ต้องเอาแบบนี้ครับต้องเอาแบบนี้ ผม
ก็
บ่อยากให้เอาได้อัน 60นั่นนะ
ใส่ทุนก่อนใส่ทุนก่อน
ครับครับแม่นอยู่
บางเทื่อนี่
พูดเดียวเฮาเพื่อ200,000
พี่ สายพานนี่โอ้ยร่องคู่ครับพี่ เอาออกไปสายเส้นหนึ่งเลยจักอีกเส้นหนึ่งจักอยู่ไสโอ้ยไปเอามาใส่นั่นนี่
ปากใหญ่เลยเนาะ
ปากใหญ่ครับ
โอ้ขยายปากอีก
เฮ็ดมา
ขยายปาก95พุ่นเด้นี่
55,000ครับ
อะไรบ้านน้อยนี่เนาะ
ตัวนั้นปากเดิมมัน
บ่ว่าตัวนี้เถอะ
เห็นบ่
ทางเอา
ต่างกันแฮงบ่เจ้าว่านั่นน่ะ
โอ้
400,000 ไปบ่
นี่ คันนั้น 480,000 ครับคันนั้น
เกือบห้าเนาะ
คันนี้ซื้อมา 520,000 สิซื้อบ่ผมสิขายนี่
มาแล้วเบิ่ง
ขายจักอันนี้ 420,000 เอาดอกนี่เอ้า
รถอะไรขับว่ะเนาะ
ก็โอ้ยก็คักกว่าแล้วครับนี่
โอ้ยตรงนี้พี่
ตัวนี้ไงพี่
ขยายปากได้นี่
โอ้ขับไอ้เกี่ยวเขาเดียวเนาะ
โอ้ยนี่มันก็พี่แล้วคันพี่แล้วครับนี่
เออ
โอ้
โอ้ยเหาะไปปานอันนี้พู้นแล้วให้กว่า
โอ้เจรัตนี่เนาะ
ครับอูเจรัตครับ
ผมเบิ่งอยู่ในคลิปประสิทธิโชค
ครับ มา
เอ้าเบิ่งก่อน
เพิ่นมา
เพิ่นมา ไถงวดนี้ก่อน ใจเย็น
เพิ่นมาเยี่ยม
หาเงินไถงวดนี้ก่อน
มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองเนาะ
ครับผม
มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองแล้ว
ไปมาหาสู่ ผมไปหาเพิ่น เพิ่นก็มาหาผมมาเทื่อนี้นะ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
นี่ ใบอันนี้ นี่เห็นบ่นี่ ใบอันนี้เห็นบ่นั่น ที่ผมว่านั่น อันบันไดนะ เห็นบ่นั่นน่ะ
นี่นะ
ใบมันเหลือหลายบ่ของผมนั่นน่ะ
มีกันยักษ์พร้อม
ครับ มียักษ์ๆ พร้อม ของผมน่ะ
โอ้
นี่แหละครับ นี่มันดึงเข้าได้ดี ก็ถือมาแล้วเด้ อยู่ในกระบะรถน่ะเด้ อ้าว บาดเทื่อนี่มาฮอดแล้วก็ตามธรรมเนียมครับพี่น้องครับ ตามธรรมเนียมบัดนี้
นี่ซ่อม 3-4 มื้อจะสิอยู่บ่อยู่ปีนี้
เบิ่งก่อน ใช้ปีนี้ก่อน มัน
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตพาเพิ่น เสี่ยพงษ์ครับ ฉลอง พ่อใหญ่หยัง ลาวชื่อหยังก่อน พ่อใหญ่ ฮะ
พ่อใหญ่ติ๋ว
พ่อใหญ่ติ๋ว โอ้ ยังเป็นบ่าวอยู่นะ อายุเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้
70
แค่ 70 นึงบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่หลาย
เอา คือยังทรงหนุ่มอยู่เหรอ
บ่
ครับ ครับ อีหลีเด้
70 แล้ว
ผู้สาวมันหลายเด้อนี่ ซ้ำนี่ก็
ผู้สาวหลายบ่ครับนี่ เมียลาวเด้
เมียก็บ่อึด
อ้าว คือว่าแนวนั้น มีทั่วไปบ่ครับเมีย
เด็กแสงเก้านะครับนี่
แสงอิหยังครับ
แสงประทีปนะ
โอ้
เก้า สมัยแต่พู้น
สมัยแต่พู้น โอ้ ก็เลยมีเมียหลาย
หลาย
โอ้ เนาะ
ตั้งแต่อัน
เป็นตาสะออนเนาะ เดี๋ยวนี้เด้
นครตั้งแต่พู้น
เดี๋ยวนี้ก็ยังหลายคือเก่า
หลายคือเก่า
อุ้ย ห้วย เฮ็ดแนวใดเนาะนี่เนาะบัดนี้
ตั้งแต่สระบุรีมาฮอดนครพนมเนาะ
จบแค่นี้เนาะ เฮาฉลองกันเนาะบัดนี้เนาะ
ฉลองกัน
ครับ
เทื่อแรกเลย
โอ้
พอได้
ครับพี่น้องครับ อันเสี่ยพงษ์ อันพ่อใหญ่ก็
ติ๋ว
พ่อใหญ่ติ๋ว โอ้ มา บัดนี้เพิ่นก็อันนี้ กินข้าวกินปลาเนาะ อิ่มหนำสำราญแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็สิ อันนี้ ผมก็สิขอตัวลาก่อนนะครับเด้อ ผมสิได้เมือแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ สำหรับอันทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวเนาะ มาอันนี้ครับ เลี้ยงอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ผมก็สิได้เมืออีหลีเด้อบัดนี้นะครับ ครับ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับ ครับ ผมก็สิได้เมือบ้านเมือซองเพิ่นบัดนี้ ครับ ครับ ครับ
โอ้ ซ้ำนี่นะ อัน